โอ้น้ำลายแตกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินดึกๆนะกินยั่วแล้วมื้อนี้มามาพี่น้องมามา
อืม ราดน้ำฉ่ำๆมาเด้อจ้ะ หืม อืม ฉ่ำๆเลย หืม มาเด้อจ้าน้องจ๋าสิพามากินปลาหมึกราดทะเลเดือดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้ได้ปลาหมึกราดทะเลเดือดได้พี่น้องเด้อน้องเบียร์จัดให้มื้อนี้ไปแซ่บๆน้ำกันครับผม เอาเลยอู้พี่น้องมา ขอเลย
ตัวใหญ่ๆ
นี่พี่น้องป๊าดพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเบิ่ง ตัวใหญ่คักมาพี่น้องมา
ใหญ่ส่ำมือ
ได้ลงจัดการก่อนเด้อจ้าเอ้ย ป๊าด โอ้น้ำลายแตกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินดึกๆนะกินยั่วแล้วมื้อนี้มามาพี่น้องมามา
<laughs> น้ำลายแตก จ้าปะ จ้า
กรุบกรอบ
ปลาหมึก อืม ราดน้ำฉ่ำๆ หืม มาเด้อจ้ะ หืม
ครับ
อืม
เข้ากัน เกือบมาละเข้ากันพี่น้อง มาครับมา
ราดลง อืม ฉ่ำๆเลย
ครับ
หืม
ครับ ว้า ครับ ว้าว
บ่แสบท้องบ่ลุง ลุงพาเฮ็ด
กินของมากแล้ว พี่น้องแซ่บ จนไม่อยากบอก กรอบ กรุบกรุบ ปาดเนาะ ปั่นใหม่ๆเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าดแห้ง ไปได้เผ็ด
เผ็ด
ซีฟู้ดลูก
เอ้าใช่นี่ไม่ได้ปะ
ได้
มันแกอยากใส่ก็วาซาบิ
โอ้
<laughs> มันจะบ่สบาย ให้มันซวงๆ คือบีบบ่ออก อุ๊ย จั่งใดเนาะบัดนี้ นี่จ้ะ
ซวง เป็นไง
คุณผู้ฟัง
เบิ้ง
ฮะ
เบิ้ง โอ้ จี๊ดจ๊าดดี มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ
เอาไง อุ้ย
จับ
จมูกมันจะโล่งเลย
โล่ง
ตักส่วนเอาโดดหน้าหนามันนี่ อืม อืม
เขาทานแล้วจ้ะเนาะ นี่แหละมันครับ ปลาเบียร์กับมักได้แบบ โอ้โห ตาแตก โอ้โห <coughs> ได้ปะ
อืมจะจืดอ่ะ
กินผัก จากแกพี่น้อง
บอจืดดอก
จะอร่อยอ่ะ
<laughs> ลองอีกได้ไง
แซ่บ ลง
เอาเลยบอ เจ็บแล้วไม่จำ ขอซ้ำอีกรอบนะคะ อืม
จับ ผมอยากลองพี่น้อง เอาไปลอง น้ำตาเจี๊ยบ มีวิธีแบบกินแบบ กินวาซาบิล่ะแบบบ่ขึ้นคักหลายบ่พี่น้อง ตาแตก ไป โอ้ย บ่อยกับบลงพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้อง
หันยังในห้องยังกินอีก หนวดปลาหมึก เนาะ อืม อืม
วาซาบิขึ้น ตาแตกอะ
หัวปลาหมึก
ตัวแสบ
อ๋อหลงเปา
ลงเบา
อืม
ขอละ เสาสะใจเหมือนกันนะมันนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยวเราผัดสอบ ลุงตอนนี้พ่อล่ะ นี่ต้องจับไปกินอะไรตัวนี้ บ่ไหว เผ็ดแห้ง
สะใจอ่ะ ตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่
ตาแตกตาแตน
อยากซ่วงอยากซ่วง
จ้ะ
เอา ใช่บอกว่าพอแล้ว
จะเอาอีกซ้ำกัน
โอ้โหแบบแซ่บพี่น้อง
จะมังนำช้ำๆแบบนี้ กินเลยค่ะ
โอ้โห ลุงนางมึง
อืม นุ่ม
นี่บ่เผ็ด โอ้โห มันหิวมาจากไหนนี่พี่น้อง หิวบ่
ค่ะ เออฮะ แบบ
แซ่บเนาะ ไอเบียร์กินทั้งสิว่าแซ่บ
น้ำจะแดงเลยอ่ะ
หนาลุงดำเลย โอ้หิวจะแซ่บเด้อ หิวจะแซ่บเด้อจ้า
น้ำถัง
โอ้โหพี่น้อง เผ็ด แซ่บพี่น้อง เดือดอีหลีสมซื่อ
ลุง
เอ้ย
ตาแตก
ตาแตก เช็ดตากันลูก เอา เอา มึงไห้หาเมียมึงบ่ เออ กูไห้หาเมียกูเด้ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาคลิปทะเลเดือด ปลาหมึกราดทะเลเดือดแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้อง พร้อมกับความฮา ความฮา ความม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ ผมคนลาวอีสานขอตัวลาไปก่อน บ่หลายแล้วเผ็ด คุณคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ